คนมาแต่ไกลท่านอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าเรา
มาคอยสองสามวัน
คงสงสารเขาอะเขาบางคนมาข้ามคืนข้ามวันอะต่างจังหวัดนะ
ทุกทุกวันนี้มาที่โยมโยมที่มาหาอาตมาก็ดีหรือมาที่วัดเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่คนพื้นคือพื้นพื้นที่หรือว่าคนใกล้เคียง
ครับ
ทุกวันนี้อุดรสุราษฎร์ขอนแก่นยะลาปัตตานีสงขลาชัยภูมิ
อืม
มันมันทุกสายทุกทิศที่วิ่งมามารออาบน้ำมนต์และทุกคนตั้งใจมาก
ครับ
อย่างพระอาจารย์มีอยู่วันหนึ่ง ก็คือว่าวันนั้นรับแค่สองร้อยถังแต่คนที่มาเกินอีกร่วมสี่ร้อยคน
ครับ อืม
เขาก็ไม่กลับนะเขาก็นอนวัด
เขาก็รอเหรอครับ
เขานอนรอวัด
นอนรอเลย
เขาขอนอนรอที่วัดโทรไปลางานลาการกันเลยไม่ไปทำงาน ขอรออาบน้ำมนต์อีกวันหนึ่ง แต่ถ้าเราวันนั้นเรายอมเต็มใจทำให้เขาไป เขาก็จะได้กลับไปทำงานทำการของเขาเราเหนื่อย แต่เขามาไกลกว่าเขาเสียค่าใช้จ่ายต่างๆเราแค่อยู่วัดเขามาหาเรา
อืม
ก็ถือว่าเราก็ต้องทำให้เขาให้ได้ตามที่เขาต้องการไม่ใช่ว่าบางคนก็บอกว่าวัดไหนก็อาบได้วัดโน้นก็อาบได้วัดนี้ก็อาบได้ใช่ครับอาบได้ทุกวัดแหละแต่ทำไม คนถึงต้องมาอาบวัดน้อมผมก็ไม่รู้ผมก็ตอบไม่ได้
อืม
ก็เหมือนอย่างเราท้าวเวสสุวรรณก็มีทุกวัดแต่ทำไมโยมถึงต้องไปไหว้ที่วัดจุฬามณี
อืม
ก็คิดเอาเองแล้วกัน
ครับผม
ไม่ได้สอนให้ใครงมงายตั้งอยู่บนความเป็นจริง
ครับ อ่า ครับสาธุครับ